Apple Watch Series เจ็ด ไม่มี Diagnostic Port จึงเป็นไปได้ที่จะรองรับการถ่ายโอนข้อมูลแบบไร้สาย ชมภาพหน้าจอ Apple Watch Series เจ็ด เปรียบเทียบกับ Apple Watch Series หก Apple ปล่อย iOS สิบห้าจุดหนึ่ง Beta สี่ ชมคอนเซปต์ MacBook Pro หน้าจอ สิบสี่ นิ้ว และ สิบหก นิ้วรุ่นใหม่ ติดตามพร้อมข่าวอื่นที่น่าสนใจ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ เอ็มซ่า Channel รีวิว มาติดตามเรื่องราวข่าววงการมือถือสาระไอทีที่น่าสนใจด้วยกันเหมือนเดิมนะครับวันนี้กับผมแอดมินต้นกล้า ปกติแล้ว Apple Watch จะมี Diagnostic Port ซ่อนอยู่ในช่องสำหรับเสียบสายนาฬิกา ซึ่งทาง Apple จะใช้เชื่อมต่อเพื่อวินิจฉัยหรือตรวจสอบปัญหารวมถึงกู้คืน Watch โอ เอส เมื่อเจ้าของ Apple Watch ส่งอุปกรณ์เข้ามารับบริการ อย่างไรก็ตามแหล่งข่าวพบว่า Apple Watch Series เจ็ด ไม่มีพอร์ต Diagnostic Port ซ่อนอยู่ สอดคล้องกับรายงานก่อนหน้านี้ที่พบว่า Apple Watch Series เจ็ด มีโมดูลใหม่ที่ช่วยในการถ่ายโอนข้อมูลแบบไร้สาย หกจุดศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ ซึ่ง Apple ไม่ได้นำเสนอหรือบอกให้ผู้ใช้งานทั่วไปทราบ จึงเป็นไปได้ที่ Apple Watch Series เจ็ด รองรับการถ่ายโอนข้อมูลแบบไร้สาย แต่สงวนไว้ใช้กับเครื่องมือพิเศษของ Apple โดยเฉพาะ ทั้งนี้ Apple Watch Series เจ็ด มีความทนทานต่อฝุ่นระดับ ไอ พี หก เอ็กซ์ จากการถอด Diagnostic Port อาจช่วยให้ Apple Watch รุ่นใหม่ป้องกันฝุ่นได้ดีมากขึ้น ที่มา MacRumors ชมภาพหน้าจอ Apple Watch Series เจ็ด เปรียบเทียบกับ Apple Watch Series หก Apple Watch Series เจ็ด ได้รับการออกแบบใหม่ ให้ขนาดหน้าจอขนาดใหญ่ขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับ Apple Watch Series หก โดยมีขอบจอที่แคบลง ทำให้ขนาดตัวเรือนไม่ได้ใหญ่มากไปกว่ารุ่นก่อน แต่ยังไม่เคยมีใครเห็นภาพที่ชัดเจน จนกระทั่งโดเมนิโก พานาดแชร์ภาพลงทวิตเตอร์ แอท โดเมนิโก พานาด เป็นนักข่าวสายเทคโนโลยี ได้แชร์รูปภาพ Apple Watch Series เจ็ด รุ่น สี่สิบสี่ มิลลิเมตร พร้อมวางคู่กับ Apple Watch Series หก เพื่อเปรียบเทียบให้เห็นว่าทั้งคู่มีขนาดตัวเรือนใกล้เคียงกัน แต่ Series เจ็ด มีพื้นที่หน้าจอใหญ่กว่าอย่างชัดเจน ด้วยการออกแบบขอบจอรอบด้านให้บางลง ทำให้หน้าปัดกว้างเกือบสุดขอบจนรองรับคีย์บอร์ด QWERTY แบบ On Screen ช่วยให้พิมพ์ข้อความได้สะดวกขึ้นทั้ง Apple Watch Series เจ็ด เริ่มเปิดให้จับจองในวันที่ แปด ตุลาคมที่ผ่านมา และกำลังเริ่มจัดส่งพร้อมวางจำหน่ายตั้งแต่วันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นต้นไป Apple Watch Series เจ็ด จะมาพร้อมกับแท่นชาร์จแบบใหม่ที่ทำจากอลูมิเนียมแทนพลาสติก และเป็น ยู เอส บี ซี หลังจากที่สื่อดังต่างประเทศได้ทำการแกะกล่องและรีวิว Apple Watch Series เจ็ด ก่อนวางจำหน่ายอย่างเป็นทางการก็ได้พบว่า Apple Watch รุ่นใหม่นี้จะมาพร้อมกับแท่นชาร์จแบบใหม่ด้วยเช่นกัน Apple Watch Series เจ็ด นั้นจะมาพร้อมกับการชาร์จที่เร็วขึ้นกว่ารุ่นก่อน สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ด้วยสถาปัตยกรรมการชาร์จแบบใหม่ เปลี่ยนจาก ยู เอส บี เอ เป็น ยู เอส บี ซี รวมถึงการเปลี่ยนวัสดุแท่นชาร์จรอบนอกจากเดิมที่เป็นพลาสติกมาเป็นอลูมิเนียมแล้ว ซึ่งทาง iJustine ก็ได้พูดถึงในคลิปรีวิวด้วย การชาร์จของ Apple Watch Series เจ็ด นั้นจะชาร์จได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ภายในเวลา สี่สิบห้า นาที ตามที่ Apple ได้เคยเคลมไว้ ซึ่งจะต้องใช้อะแดปเตอร์ชาร์จเร็ว ยี่สิบ วัตต์ ที่มาพร้อมกับ iPad Pro iPad Air หรือซื้อแยก ซึ่งจะใช้ชาร์จเร็วได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ในประเทศไทย Apple Watch Series เจ็ด ได้เปิดให้สั่งจองล่วงหน้าทั้งรุ่น จี พี เอส และ จี พี เอส บวก Cellular ที่เป็นตัวเรือนอลูมิเนียม ส่วนตัวเรือนสแตนเลสสตีลและไทเทเนียม จะเป็น จี พี เอส บวก Cellular ระยะการจัดส่งประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์ เริ่มจัดส่งวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ส่วนระยะเวลาในการจัดส่งสินค้าขึ้นอยู่กับขนาดตัวเรือน สายที่เลือกและพื้นที่ในการจัดส่งสินค้าที่มา ไนน์ ทู ไฟว์ Mac Apple ปล่อย iOS สิบห้าจุดหนึ่ง Beta สี่ ให้กับนักพัฒนาก่อนปล่อยตัวเต็มให้ผู้ใช้งานทั่วไป Apple ปล่อยระบบปฏิบัติการ iOS สิบห้าจุดหนึ่ง Beta สี่ ออกมาให้กับนักพัฒนาได้ทำการทดสอบแล้ว หลังจากที่ได้ใส่ฟีเจอร์วิดีโอ ProRes และปุ่มเปิดปิด Auto Macro ใน iOS สิบห้าจุดหนึ่ง Beta สาม เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว สำหรับ iOS สิบห้าจุดหนึ่ง Beta สี่ นี้ยังไม่มีข้อมูลถึงการเปลี่ยนแปลงใดๆ แต่เปิดให้นักพัฒนาสามารถอัปเดตผ่าน โอ ที เอ จากตัวเครื่องได้เลย และ Apple มีการประกาศการจัดงานเปิดตัวที่กำลังจะมาถึงในสัปดาห์หน้า ซึ่งไม่แน่ใจว่า iOS สิบห้าจุดหนึ่ง ตัวเต็มที่จะเปิดตัวให้ผู้ใช้งานทั่วไปได้ดาวน์โหลด อาจจะมาในเร็วๆนี้เช่นกัน ที่มา ไนน์ ทู ไฟว์ Mac ชมคอนเซปต์ MacBook Pro หน้าจอ สิบสี่ นิ้ว และ สิบหก นิ้วรุ่นใหม่ ที่มาพร้อมชิป Apple เอ็ม วัน เอ็กซ์ หลังจากการประกาศจัดงาน Apple Event Unleashed อย่างเป็นทางการจาก Apple หลายสื่อได้คาดการณ์กันว่าจะมีการเปิดตัว MacBook Pro รุ่นใหม่ที่มาพร้อมกับชิปใหม่ เอ็ม วัน เอ็กซ์ ที่ประมวลผลได้เร็วและแรงขึ้น ทาง Apple Tomorrow ก็ได้ทำคอนเซปต์ MacBook รุ่นใหม่นี้ออกมาให้ชมกัน โดยมีการออกแบบตามข่าวลือก็คือดีไซน์คล้ายเดิม แต่มาพร้อมพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ และ MagSafe ซึ่งจะสวยงามแค่ไหนไปชมกันเลยครับ Apple ขยายเวลาโครงการเปลี่ยน AirPods Pro ที่เจอปัญหาเสียงช็อตหรือ เอ เอ็น ซี ไม่ทำงานออกไปเป็น สาม ปี เมื่อปีที่แล้ว Apple ประกาศโครงการเปลี่ยน AirPods Pro ใหม่ให้สำหรับหูฟังข้างที่มีปัญหาเสียงช็อตหรือหูฟังที่มีปัญหาการตัดเสียงรบกวน ซึ่งกำหนดระยะเวลาไว้ว่าโปรแกรมนี้ครอบคลุมเวลา สอง ปี นับจากวันที่ซื้อ AirPods Pro แต่ล่าสุด Apple ขยายเวลาโครงการนี้แล้ว ในหน้าสนับสนุนของโครงการนี้ Apple เคยแก้ไขข้อความว่าโปรแกรมนี้จะครอบคลุม AirPods Pro ที่ได้รับผลกระทบเป็นเวลา สาม ปี นับจากการจำหน่ายปลีกครั้งแรก ฉะนั้นผู้ซื้อที่พบปัญหา Apple ได้ขยายให้เปลี่ยนได้จนถึงตุลาคมปี สองพันยี่สิบสาม ในวงเล็บหากซื้อตุลาคม สองพันยี่สิบ นั่นเอง โครงการนี้มีผลเฉพาะกับ AirPods Pro เท่านั้น ไม่รวมถึง AirPods และ AirPods Max ที่มา MacRumors Apple ลดการผลิต iPhone 13 ปีนี้ลงถึง สิบ ล้านเครื่อง เนื่องจากปัญหาชิปขาดแคลน Bloomberg รายงานโดยอ้างอิงแหล่งข่าวที่เกี่ยวข้อง เผยว่า Apple ได้ลดคำสั่งการผลิต iPhone 13 ลง เนื่องจากมีปัญหาชิปขาดแคลน ที่ผู้ผลิตไม่สามารถส่งมอบได้ในจำนวนที่ต้องการตามแผนการผลิตแรก ตัวเลข iPhone 13 ที่ลดกำลังการผลิตลงนั้น ระบุว่าอาจสูงสุดถึง สิบ ล้านเครื่องสำหรับการผลิตในปี สองพันยี่สิบเอ็ด โดยเป็นข้อมูลจากผู้ผลิตชิ้นส่วนอื่นที่ไม่เกี่ยวกับชิป ซึ่งถูกลดคำสั่งซื้อตามด้วยนั่นเอง ทั้งนี้ Bloomberg ระบุชื่อของ Broadcom และ Texas Instruments ว่าเป็นซัพพลายเออร์ที่ส่งมอบชิปไม่ได้ตามที่ Apple ต้องการ ก่อนหน้านี้ Apple เคยระบุในช่วงแถลงผลประกอบการไตรมาสที่ผ่านมา ว่าปัญหาชิปขาดแคลนยังส่งผลกระทบต่อการผลิตสินค้า แต่เป็นลายสินค้ารุ่นเก่ามากกว่าที่มา ไนน์ ทู ไฟว์ Mac วิธีชมการถ่ายทอดสดงาน Apple Event Unleashed วันที่ สิบเก้า ตุลาคม เวลา ศูนย์นาฬิกาจุดศูนย์หนึ่ง นาทีตามเวลาประเทศไทย Apple ประกาศจัดงาน Event Unleashed อย่างเป็นทางการในวันที่ สิบแปด ตุลาคม ซึ่งตรงกับวันที่ สิบเก้า ตุลาคม เวลา ศูนย์นาฬิกาศูนย์หนึ่ง นาทีตามเวลาประเทศไทย งานนี้จะมีการเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ ซึ่งหลายฝ่ายคาดกันว่าจะเป็นการเปิดตัว MacBook Pro รุ่น สิบสี่ นิ้ว และ สิบหก นิ้ว ที่มาพร้อมกับชิปใหม่ Apple เอ็ม วัน เอ็กซ์ และงานนี้จะถ่ายทอดสดส่งตรงจาก Apple Park ซึ่งถ้าใครที่อยากจะรับชมงานเปิดตัวนี้ สามารถรับชมผ่านช่องทางดังนี้ เว็บไซต์ แอปเปิล ดอท คอม โดยสามารถรับชมผ่านทางคอมพิวเตอร์ iPhone iPad หรือ Android รุ่นอื่นๆ บนเบราว์เซอร์ Safari Chrome Firefox และเบราว์เซอร์อื่นๆ ผ่านช่องทาง YouTube ผ่านแอปพลิเคชัน Apple ที วี ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ และนี่ก็คือข่าวสารวงการมือถือ สาระไอทีที่น่าสนใจที่หยิบมาฝากกันในวันนี้ครับ หากผิดพลาดประการใด คำไหนชื่อใดที่อ่านผิดต้องกราบขออภัยไว้ด้วยนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารวงการมือถือ สาระไอทีที่น่าสนใจ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ เอ็มซ่า Channel รีวิว นะครับ ผมแอดมินต้นกล้า สวัสดีครับ